สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระผงหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ แล้วก็เป็นหน้ากากทองขึ้นมานะคะ ออกที่วัดเขาหลาว หลวงพ่อจำเนียรปลุกเสกนะคะ ปี 2555 ค่ะ องค์นี้เขาก็เลี่ยมมาแบบนี้แล้วนะคะ เป็นเนื้อผงว่านนะคะ แล้วก็จะมีนะคะทองนะคะ น่าจะเป็นตรงทองนี่ไม่แน่ใจนะคะ เหมือนเป็นหน้ากากขึ้นมา น่าจะเป็นหน้ากากนะคะ ก็คือไม่ทราบว่าเป็นโลหะหรืออะไรนะคะ แต่ขึ้นมาเป็นสีทองอย่างนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นคำว่าศีลห้า บัวพ้นน้ำ แล้วก็วขล ก็คือวัดเขาหลาวนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ปี 2555 หลวงพ่อจำเนียรปลุกเสกนะคะ ตามข้อมูลว่าอย่างนั้นนะคะ สำหรับองค์นี้นี่เป็นองค์ที่ใหญ่มากนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะ องค์พระถือว่าสวยมากนะคะ โดยเฉพาะองค์พระหลวงปู่ทวดนะคะ เทียบกับเหรียญ 10 ให้ดูค่ะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาหญิงแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆ ในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ